นักลงทุนกาตาร์มั่นใจ เตรียมยื่น ห้าพัน ล้านปอนด์เป็นเจ้าของสโมสรปีศาจแดง กลุ่มนักลงทุนกาตาร์มั่นใจว่าพวกเขาจะชนะการแข่งขัน เพื่อเป็นเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จากรายงานแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจได้เจ้าของใหม่ภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ เนื่องจากนักลงทุนชาวกาตาร์จะยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อกิจการอย่างเร็วที่สุด โดยมีกำหนดในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สำหรับผู้ที่สนใจในการยื่นข้อเสนอ แต่อาจมีความเป็นไปได้ว่ากำหนดเวลาอาจจะยังไม่แน่นอน ซึ่งหากมีการตกลงขายสโมสรเจ้าของคนใหม่จะสามารถดำเนินการได้ก่อนสิ้นเดือนมีนาคมนี้ สำหรับกลุ่มทุนกาตาร์ยังต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดจากเซอร์จิม แรดคลิฟมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยที่สุดของอังกฤษ และเป็นแฟนบอลผู้สนับสนุนแมนยูไนเต็ดอย่างเหนียวแน่น เช่นเดียวกับกลุ่มราชวงศ์กาตาร์ที่ยังเป็นข่าวเชื่อมโยงในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้มีการเผยตัวเลขของกลุ่มทุนกาตาร์ที่จะยื่นเปิดประมูลราคาที่ ห้าพัน ล้านปอนด์ ทำให้พวกเขามั่นใจว่ามีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจากการแข่งขันครั้งนี้